สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นเรื่องราวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่ทางด้านของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นได้มีการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ขับเคลื่อนงานปฏิรูปที่ดินอย่างต่อเนื่องเพื่อเกษตรกรนะครับทางด้านของนายประยูรอินสกุลครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดเผยจากการเป็นประธานภายหลังการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือว่าคปก.ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมนะครับซึ่งก็เปิดเผยว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยที่ประชุมคปก.นะครับได้เห็นชอบหลักการแนวทางการปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการอนุญาตให้ใช้ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์สำหรับกิจการที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนื่องจากระเบียบของคปก.เนี่ยนะครับหรือว่าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยนะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการอนุญาตและการให้ผู้รับอนุญาตถือปฏิบัติในการใช้ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์สำหรับกิจการที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเพื่อรองรับกรณีผู้ได้รับอนุญาตรายเดิมไม่ประสงค์จะทำประโยชน์ในที่ดินนะครับหรือว่าถึงแก่ความตายและมีคู่สมรสบุตรหรือว่าเครือญาติหรือทายาทมายื่นคำขออนุญาตไว้เป็นการเฉพาะนะครับรวมทั้งยังไม่มีหลักเกณฑ์รองรับการจัดการทรัพย์สินหรือหนี้สินของผู้ได้รับอนุญาตที่เกิดขึ้นโดยชอบด้วยกฎหมายในระหว่างการใช้ประโยชน์ในที่ดินก่อนการสละสิทธิ์หรือถึงแก่ความตาย นอกจากนี้เนี่ยยังได้อนุมัติแผนการใช้จ่ายนะครับเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน สี่พันสิบ ล้านบาทนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาผู้ไร้ที่ดินทำกินพัฒนาศักยภาพพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดินให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล พัฒนาโครงสร้างปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพื่อเกษตรกรเนี่ยใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ พร้อมกันนี้ก็ยังได้อนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.เนี่ยเข้าสำรวจก่อสร้างหรือดำเนินการใดๆเพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างทางรถไฟนะครับอันเป็นกิจการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งและระบบโลจิสติกส์จำนวนสองโครงการได้แก่โครงการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับเนื้อที่โดยรวมเนี่ยประมาณ หนึ่ พันห้าร้อย กว่าไร่นะครับและโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมเนื้อที่ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าไร่เป็นระยะเวลาหนึ่งปีโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยจะดำเนินการในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยแบ่งเป็นช่วงหรือระยะเวลาที่มีการเยียวยาหรือจ่ายค่าชดเชยเกษตรกรแล้วและในการออกหนังสืออนุญาตหรือให้ความยินยอมเนี่ยก็จะนำเสนอคปก.พิจารณาอนุญาตตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปและในส่วนของการเก็บค่าตอบแทนการใช้ประโยชน์ที่ดินและการเก็บค่าหลักประกันเนี่ยก็เป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่สปก.เนี่ยกำหนดนะครับขณะเดียวกันเนี่ยที่ประชุมก็ยังได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงานกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ยังได้รับทราบรายงานความก้าวหน้าผลการอนุมัติและเบิกจ่ายเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามโครงการพัฒนาแปลงที่ดินนะครับที่ได้จากการยึดคืนพื้นที่ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ที่ สามสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ยังมีในส่วนของแผนปฏิบัติราชการของกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลระยะ ห้า ปีนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวนและแผนปฏิบัติการประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนอกจากนี้ครับแผนปฏิบัติราชการของกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมด้านพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมระยะ ห้า ปีก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวนและแผนปฏิบัติการประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและสุดท้ายก็คือแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานในการขยายระยะเวลาการยื่นคำขอรับการจัดที่ดินกรณีเกษตรกรเสียชีวิตเพื่อให้ทายาทเกษตรกรเนี่ยยื่นคำขอมรดกหรือจัดการที่ดินแทนอีกด้วยนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการเปิดเผยถึงหน่วยงานในสังกัดเนี่ยมีการตั้งโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยนะครับห้าร้อยแปดแห่งรวม สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบสาม กิโลวัตต์นะครับประหยัดค่าไฟไป สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับและยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ตันคาร์บอนต่อปีเลยทีเดียวนะครับเตรียมประกาศนโยบาย เอส อี ซี เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินหน้าติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ครบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า แห่ง ลดการใช้พลังงานลงร้อยละยี่สิบนะครับ เริ่มใช้รถพลังงานไฟฟ้า ปรับปรุงอาคารเป็นแบบอนุรักษ์พลังงาน เพิ่มพื้นที่สีเขียวร้อยละยี่สิบห้า ของพื้นที่ว่าง เน้นการแพทย์ทางไกล และก็ลดจำนวนผู้ป่วยนอก แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการน้ำเสียและขยะมูลฝอยนะครับโดยในเรื่องราวนี้ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ประกาศนโยบาย Smart Energy and Climate Action นะครับหรือว่า เอส อี ซี เอ พลังงานอัจฉริยะและการดำเนินการที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศเพื่อให้ทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศอันเป็นสาเหตุของโลกร้อนนะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกำหนดให้ทุกหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขทั้งหน่วยงานบริการก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและก็หน่วยบริการก็คือโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปและโรงพยาบาลชุมชนรวม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า แห่งติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้แล้วเสร็จนะครับซึ่งประมาณการว่าจะประหยัดค่าไฟฟ้าเนี่ยได้ถึง เก้าร้อยสี่ล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับต่อปีเลยทีเดียวแล้วก็ยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสี่เก้า ตันคาร์บอนต่อปีจนถึงขณะนี้นะครับมีหน่วยงานที่ดำเนินการเรื่องโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด แห่งครอบคลุม เจ็ดสิบห้า จังหวัดยังเหลืออีกหนึ่งจังหวัดในจำนวนนี้ติดตั้งสำเร็จแล้ว ห้าร้อยแปด แห่งกำลังผลิตรวม สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบสาม กิโลวัตต์นะครับสามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้ สองร้อยสี่สิบสามล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาทต่อปีและลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามห้า ตันคาร์บอนต่อปีนะครับซึ่งปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ยังบอกนะครับว่าสำหรับแผนการขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยกองบริหารการสาธารณสุขนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายดังนี้ก็คือ หนึ่ง การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้ครบทุกแห่งตามแผนงานที่กำหนดโดยโรงพยาบาลศูนย์ขนาด หนึ่งพัน กิโลวัตต์โรงพยาบาลทั่วไป ห้าร้อย กิโลวัตต์โรงพยาบาลชุมชนและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ สิบ กิโลวัตต์นะครับตั้งเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าสิบสามจุดแปดศูนย์ ตันคาร์บอนต่อปีสองครับทุกหน่วยงานมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เพื่อช่วยลดการใช้พลังงานลงร้อยละยี่สิบ สาม เริ่มมีการใช้ยานพาหนะพลังงานไฟฟ้าทดแทนของเดิมและสถานีชาร์จไฟฟ้าด้วยเงินนอกงบประมาณเงินบำรุงเงินบริจาคโดยตั้งเป้าหมายให้มีการใช้ทุกแห่งเนี่ยในสิบปีนะครับสี่ก็คืออาคารอนุรักษ์พลังงานครับโดยปรับปรุงอาคารเดิมตามหลักเกณฑ์การประเมินความยั่งยืนทางพลังงานและสิ่งแวดล้อมไทยสำหรับอาคารระหว่างใช้งานนะครับส่วนการออกแบบอาคารใหม่ให้จัดทำแบบหรือคัดเลือกแบบตามความต้องการการใช้งานนะครับโดยใช้หลักเกณฑ์การประเมินความยั่งยืนทางพลังงานและสิ่งแวดล้อมไทยสำหรับก่อสร้างใหม่ขณะที่ Master Plan โรงพยาบาลเนี่ยก็ให้ทบทวนปรับปรุงแบบโดยเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในตัวอาคารหรือภายนอกอาคาร ห้า ครับ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวร้อยละยี่สิบห้าของพื้นที่ว่างภายใต้แนวคิดการจัดสวนเพื่อการเยียวยาบำบัดรักษาและการจัดสวนทั่วไป หก เพิ่มศักยภาพการให้บริการลดการเดินทางและเพิ่มขีดความสามารถบริการใกล้บ้านนะครับโดยจัดทำแนวทางการดูแลผู้ป่วยผ่านระบบการแพทย์ทางไกลในกลุ่มโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่คุมอาการได้รวมถึงปัญหาทางจิตเวชตั้งเป้าหมายลดจำนวนผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยลงร้อยละสิบหรือ หนึ่งจุดหก ล้านครั้งต่อปีและเจ็ดก็คือการจัดการมูลฝอยและน้ำเสียด้วยหลัก สาม อาร์ นะครับก็คือ reduce reuse และก็ recycle โดยการบำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนำน้ำที่ผ่านการบำบัดเนี่ยมาใช้ประโยชน์และก็ลดปริมาณขยะมูลฝอยได้ร้อยละสามสิบกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะรณรงค์ขับเคลื่อนนโยบาย เอส อี ซี เอ เนี่ยไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องโดยจะตั้งคณะกรรมการรวมไปถึงคณะทำงานติดตามกำกับและขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้งส่วนกลางและระดับพื้นที่และก็คัดเลือกหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัดระดับเขตสุขภาพและระดับประเทศเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับหน่วยงานอื่นๆเนี่ยได้นำไปขยายผลต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับคุณผู้ฟังครับ ที่มีการกระตุ้นบุคลากรทีมไมค์ครับโซนภาคอีสานใช้หัวและใจแก้ไขข้อร้องเรียนโรงงานนะครับโดยทางด้านของดอกเตอร์ณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการส่งเสริมการประกอบการตามนโยบายไมค์นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนอย่างยั่งยืนโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับโดยทางด้านของปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็บอกว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยมุ่งมั่นให้ภาคอุตสาหกรรมของไทยมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนตามบริบทของประชาคมโลกที่มีการกำหนดกฎเกณฑ์ทั้งในด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างไรก็ตามครับจากข้อมูลรายงานดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ยภาคอุตสาหกรรมมีการเติบโตที่ทรงตัวมาอย่างต่อเนื่องดังนั้นนะครับหากต้องการให้ภาคอุตสาหกรรมเติบโตขึ้นจำเป็นต้องนำนโยบาย ไมค์นะครับก็คือใช้หัวและใจเนี่ยเข้ามาเป็นแนวทางในการทำงานของคนในกระทรวงอุตสาหกรรมผนวกกับแนวนโยบาย สี่ มิติทั้งในด้านความสำเร็จของธุรกิจการดูแลสังคมและชุมชนโดยรอบการรักษาสิ่งแวดล้อมและการกระจายรายได้สู่ประชาชนเพื่อขับเคลื่อนให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้อย่างสมดุลโดยเฉพาะในมิติด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมที่ประเทศไทยเนี่ยยังถูกจัดอันดับในระดับท้ายๆของโลกนะครับ หากมีการดำเนินการตามมาตรการที่กำหนดจากประชาคมโลกอย่างเคร่งครัดเชื่อว่าจะทำให้บรรยากาศการลงทุนในประเทศเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมในประเทศนะครับส่วนในด้านการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนนั้นเกี่ยวข้องกับชุมชนสังคมโรงงานและสิ่งแวดล้อมซึ่งการแก้ไขข้อร้องเรียนต่างๆนะครับโรงงานอุตสาหกรรมและเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องร่วมกันในการดูแลชุมชนในพื้นที่รอบโรงงานให้ได้รับการปฏิบัติที่ดีการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเพื่อทำให้ชุมชนโดยรอบเนี่ยอยู่ร่วมกับโรงงานได้อย่างมีความสุขส่งผลให้เกิดความยั่งยืนให้กับธุรกิจต่อไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็ยังได้เน้นย้ำให้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยรายงานข้อมูลการประกอบการในระบบรายงานข้อมูลกลางของกระทรวงอุตสาหกรรมหรือว่า iSingle Form เนี่ยนะครับโดยมีเป้าหมายให้ทุกโรงงาน เข้ามาอยู่ในระบบ Digital Government นะครับเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแลและก็อำนวยความสะดวกได้อย่างรวดเร็วครอบคลุมโรงงานที่มีอยู่จำนวนมากได้นะครับอีกทั้งยังสามารถนำข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ใช้ประโยชน์และก็สร้างความสะดวกในการขอใบอนุญาตแล้วก็การทำธุรกรรมต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มากขึ้นทั้งนี้เนี่ยปัจจุบันก็ยังมีโรงงานที่ยังไม่ได้รายงานข้อมูลอีกเป็นจำนวนมากซึ่งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการครบกำหนดการรายงานข้อมูลการประกอบการอุตสาหกรรมแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการรายงานเนี่ยจะถือว่าเป็นความผิดแล้วก็มีโทษปรับนะครับดังนั้นเนี่ยจึงได้มอบหมายให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานแบบสุดซอยแล้วครับในทุกมิติของการรายงานตามข้อกำหนดของกฎหมายโดยหากพบโรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับตามข้อกำหนดของการประกอบการอุตสาหกรรมขอให้ดำเนินการตามระเบียบอย่างจริงจังรวมทั้งหากพบโรงงานที่มีการหยุดการดำเนินการมาเป็นระยะเวลานานก็ขอให้พิจารณาทบทวนการยกเลิกการประกอบกิจการโรงงานเพื่อให้ระบบฐานข้อมูลโรงงานเนี่ยมีความถูกต้องและเป็นปัจจุบันต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน